ใช่แก๊งหนึ่งศูนย์แปด
พี่อาเคผมดูแลนะพี่
โอเคเดี๋ยวพวกพี่กำลังไปกำลังกลับไป
โอเคโอเคเออไอ้จอยจอยจอย
มันแอบมันแอบขโมยร้านเรา
ฟ้าคึมคึม
จอย
จีบชี้เลย
ว่าไงพี่ว่าไง
เอาไปหนึ่งพันพร้อมลั่นคนจริง
จอยเอาชื่อคนที่โดนแบนไฟเอ็มที่เข้า
เฮ้ย คนเฮ้ย เฮ้ยแพ้ เฮ้ยไอ้เหี้ย แพ้ แพ้มันออนไลน์จริงเฮ้ย เฮ้ย มันเอาหนึ่งพันมันเอาหนึ่งพัน มันเอาหนึ่งพัน
ดีเจแฟน
เฮ้ อีตึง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  ฮิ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 แพ้ เดี๋ยวก่อนนะ กูไม่ขออะไรมากแพ้ แพ้
อะไร
เขาสัญญาคนดูว่า
ว่า
ถ้าสมมติว่ามันโดนมาหนึ่งพัน ถ้ามันโดนมาหนึ่งพัน เขาต้องกระทืบเมีย
อื้อหือ
เมื่อกี้เสียชื่ออะไรอะครับเสีย เสียถ้าเสียโดนมาอีกเสียจะขึ้นท็อปนะเนี่ยเมื่อกี้ไอ้นี่เสียชื่ออะไรอะ
ได้พันหนึ่ง
เสีย เขา แพ้เขาไม่ขออะไรมากเลย เขาขอได้ไหม
นวดหลังให้เขาดีกว่าคน
ได้
เร็ว
คนดู กูบอกเลยวันนี้ กูจะกระทืบเมียโชว์เสีย เมื่อกี้เสียชื่ออะไรครับ แฮชแท็กชื่อเสียหน่อยดิ กูบอกเลยเฮียกูยกซด เอส เอ็ม ดี ของจริงอ่ะของจริงไม่ติงนัง มึงดูกู มึงจำไว้ จำชื่อนี้ไว้ยกซดเสียไม่ได้ไอสัตว์ เข้าใจป่ะ เพลงมาอุ้ย ทุกวันเนี้ยกูไม่เจริญเพราะใคร
นวดหลัง
กูถามว่าไม่เจริญเพราะใคร
ปวดหลังเร็วๆ
กูบอกว่าเจริญเพราะใคร
นวดหลัง
ฮะ
เร็วๆปวดหลั
หืม
ง
กูบอกแล้วไงกูไม่เจริญเพราะใคร
ปวดหลังทำดีๆเออเหยียบดี
หืม หืม
ๆลงไปหน่อยนึง
หืม บอกในชีวิตเนี้ยมึงอ่ะ
พอ
มึงเจริญ
ขึ้น
อืม
ลง
อืม
ปวดหลังเร็วๆทำดีๆ
คนกูอะคนจริงอืม
เอาล
อืมโอ้เดี๋ยวก่อนสิมันต้องแบบนี้อืม
ง
โอเคไหม
เออนั่นแหละตรงนั้นแหละ
อืมโอเคโอเคเอาอีกไหมอ่ะเอานวดตรงนี้ไหม
เอาลงมันไม่โดนจุด
อื ม อืมโอเคไหม เสีย กูบอกไงไอ้สัตว์
โอ้ย
อุ้ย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  นิ้วไข่หลุด กูมันเสียไม่ได้ เข้าใจไหม จัดมาอีกหนึ่งพัน จะให้ทำอะไรบอกมา เอาใช่เหรอเดี๋ยวบินเหรอโอ้ขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษเอาใช่เหรอ ไม่ไม่ผมแกล้งเฉยผมแกล้งเฉย ขอโทษขอโทษโอ้ขอโทษเมียกลับลูกก่อนโอ้ขอโทษนะเมียนะ อืมอืมอืมเพื่อคนดูเพื่อคนดู ขอโทษขอโทษ ขอโทษเมียขอโทษเมีย เดี๋ยวเดี๋ยว วายสวยวายสวย โอ้ยโอ้ยล้อเล่นล้อเล่นไม่ได้ความรุนแรงเขาเรียกว่าเหยียบหลัง ขอเหยียบหลังเฉยๆทำไรอ่ะ
เขา ก็ผมพูดแย่
ขอเหยียบหลังเฉยๆคนดูไอ้เหี้ยกูผิดปะเนี่ยรุนแรงเดี๋ยวบิน วายสวยวายสวย <laughs> เอาเอา
รอฟังเลยไม่เห็นอ่ะ
เออก็ให้มันฟังไปสิผมก็บอกว่าน้ำเหมือนเฟี้ยวอ่ะ
มึงทำเหมือนกัน
ถ้ามัน
ไอ้ที่แม่งของจริงว่ะที่คนดูเมื่อกี้เขาของจริงมากเขาคือใครอะคนดูเขาชื่ออะไรอะครับเมื่อกี้ เสียไหนอะเขาชื่ออะไรอะโหไอ้สัสแม่งเดบินนะไอ้สัส เอาชื่อขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะคนดูมัน มันยังไงวะเดี๋ยวแป๊บนึง มันไหนอะเสียชื่ออะไรอะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมทำไอ้นี่ก่อน <coughs> ไหนอะพงอันเนี้ยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อนนะแป๊บนึง ขอบคุณนะครับโดเนทเมื่อกี้นะครับโหแม่งของจริงมากเลยเดี๋ยวแป๊บนึง ไหนวะมัน เดี๋ยวผมหาวิธีเอาออกก่อนนะครับมึงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึงนะครับ top donate เอามันต้องโดมเอ้าทำไมมันขึ้นชื่อนี้วะมันไม่ขึ้นอีกชื่อหนึ่งอะแป๊บนึงนะ มันต้องโดมันมันต้องโดมาอีกอะ มันต้องโดมาอีกให้มันขึ้นหนึ่งพันมั้งอ๋อเสีย โดมันทับกันนะดิ โดมันทับกับหนึ่งพันของคนที่แล้วทำไมมันไม่ขึ้นวะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เสีย เดี๋ยวกูพิมพ์ชื่อเสียก่อนเสียโดเดตโดมาสักสิบบาทยี่สิบบาทได้ไหม เฮียคนจริงไม่จริงนัง วายสวยจัดโอ้ย เฮ้ยเสีย PK เสีย PK ที่ไปโด ให้พี่ต๊อดใช่ไหมครับ โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับเสียทุกคนครับแฮชแท็กเสีย PK หน่อย เสียครับเสียมีเฟซไหมไหนไหนไหนคนไหนไหนช่องเสียคนไหนครับเดี๋ยวผมให้ดาบเสียหน่อย คนไหนครับ ไหนอะคนไหนอะเสีย
เอาไปสิบบาท
เฮ้ย โคบาเสียเย็นแม่ แพ้ เฮ้ย แพ้ เขาโดให้อีก เฮ้ย เขาโดเขาโดให้อีกอะดูดิ ฮิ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 ทุกคนครับแฮชแท็กเสียพีเคหน่อยอ้าว กูบอกเลยวันเนี้ยฮึฮึฮึ
You're listening to D J P P.
ฮึฮึฮึ เฮ้ย เสีย อัญเชิญฮิฮิขอบพระคุณมากครับผมเสี่ย PK โอ้โหผมมากราบ ขอกราบกราบคารวะ โอ้โห อุ้ยแหม ตึงฮิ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  อืม ขอบพระคุณมากครับ เสีย เสีย PK อู้บอกเลยครับล้ำจัด เฮ้ย เฮียเสียของแท้ โอ้ โอโย motherfucker เอ้ยเสีย เสียจะปิดหลอดกูปะเนี่ย เฮ้ยกูจะได้การ์ดจอใหม่แล้วเสียผมถามเสียหน่อยเสียมีอิทธิพลจริงไหมแม่งผมโดนโกงการ์ดจอว่ะเฮียแล้วแม่งจดบริษัทด้วย <laughs> อันไหนช่องเสียครับเสียเม้นหน่อยดีครับเสีย PK เม้นหน่อยดีผมผมจะให้ add ยังไงอะ เสียกดจุดกดไลค์หน่อยได้ไหมครับเสีย <laughs> ยี่งงเลย เฮ้ยเฮียเสีย PK มาว่ะน้องน้องไซ
เอาดี
เออ
เสียเสียเสียว่าจัดได้เท่าไหร่
เสียเขาจัดมาให้สองละ
อุ้ยสองสองพันเหรอ
ไหนประชุมอะไรพี่เอา
เออ
เวอร์จ้า
ไหนอะคนไหนเสียวะ อ๋อนี่เหรอนี่เหรอใช่ใช่คนนี้ไหมครับเสีย PK นี่เหรอผมให้ให้ดาบก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะทุกคนรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวไหนเสีย PK ไหนวะ บอกกี้ นี่ไง PK โอ้สุดยอดมากครับเสีย เอาช่องผมไปเลยเสีย ไป ได้ไหมเสียลองเม้นหน่อยดิให้ยังครับเสีย ใช่ไหมใช่ใช่เสียคนนี้ใช่ไหมครับ ถูกไหม เสียประจำแก๊ง เอ็ม ดี ว่าแล้วชื่อนี้เสียไม่ได้ PK เสีย PK อันนี้อันนี้ผมถามขออนุญาตถามหน่อยครับเสียเสียเฟซเสียชื่ออะไรครับผมขออนุญาต add เฟซเสียได้ไหม เฟซทักเฟซเสียครับเฟซผมเฟซเนี้ยเสีย add มาหน่อยได้ไหม <laughs> เสีย ขออนุญาตขออนุญาต add หน่อยได้ไหมเสีย นี่ครับ อันนี้เฟซผมนะเสียนี่อันนี้นะ เสียชื่อเฟซอะไรอ่ะ เสียเม้นทีดิ มึงจะขอเขาในเฟซเหรอไม่ใช่จะ add ไว้ทำความรู้จักไว้ครับคนดู โธ่ <laughs> ผมไม่ได้หิวขนาดนั้นแต่ถ้าเสียจัดมาให้อีกก็ดี
ก็ได้อยู่พี่ได้อยู่
ผมไม่หวั่นอยู่แล้วเสียโอ้ของแท้ว่ะเสีย PK กู